โอ้ก็จะหาเจอ ก็จะหาหม่องเจอขี่มอไซค์ตะลอนตะลอนมาตั้งนานโอ้โหกว่าจะเจอ <laughs> เนี่ยแบบเนี้ยน่าจะช้อนได้อยู่นะครับผมก็จะหาช้อนลูกปลากระดีนี่แหละครับเอาไว้ปักเบ็ดปลาช่อนนะเนี่ยโหขึ้นกันพึบพับเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ต้องเป็นคูน้ำน้อยๆแบบนี้นะถึงจะช้อนไปเจอหมายที่มันกว้างๆหรือว่าน้ำลึกๆเนี่ยต้องให้ขึ้นเป็นร้อยเป็นพันยังไงมันก็ช้อนไม่ได้นะใครคิดว่าช้อนง่ายไม่ง่ายนะครับแต่แบบเนี้ยอาจจะมีลุ้นครับเพราะว่าหมายมันแคบนะแล้วก็ไอ้ตรงนู้นอ่ะมันตันนะครับนู่นก็คือสวิงเราอ่ะมันไม่ค่อยกว้างนะครับเราก็ต้องหาหมายที่มันแคบๆแบบนี้แหละมันถึงจะมีโอกาสนะเดี๋ยวจะไปลองช้อนดูนะครับว่ามันจะโอเคไหมนะตรงนี้มันต้อนยากครับเดี๋ยวลองเดินไปนู้นดีกว่า นี่มีคนมาทำคันดินไว้นะคันดินกั้นแบบนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำไว้ทำไมในนั้นก็เพียบเลยนู่นน่ะเอาไหนก่อนดีวะตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน โอ้ <laughs> นี่บานเลยประมาณน่าจะ10 กว่าตัวเลยมั้งโคมเดียวเนี่ยลูกปลาหมอด้วยเฮ้ยแจ๋วแจ๋วนี่ลูกปลาหมอ อย่างนี้เดี๋ยวเอาไปนี่ดีกว่า ให้ลุงของแฟนเขาเอาไว้หยกปลานะครับไว้ยกปลาช่อนนะ เก็บ นี่ก็ตัวโตหน่อยตัวโตเดี๋ยวเอาไว้ ให้ลุงดีกว่าหยกปลาให้หมด ใช้ได้หมดครับผม แต่ถ้าปักเบ็ดผมก็จะใช้ตัวที่มันประมาณ ไม่ใหญ่มากนะครับปักเบ็ดก็ประมาณตัวแค่นี้กำลังสวยเลยล่ะ ผมต้อนเข้ามุมบ้างนะครับเข้าคันนะที่คันมันกั้นอยู่นะครับ สลับสลับกันไป ตอนไม่จนนะครับแต่ก็ยังพอได้อยู่แหละ แบบนี้ อุ๊ย ใส่เข้าไปกลับมาเวิ้งนี้ดีกว่าเวิ้งนี้น่าจะได้เยอะกว่านะครับ โอ้ปลาหมอนั้นเลย แบบนี้ก็แจ๋วไปสิได้ปลาหมออย่างนี้ไม่ง่ายนะครับช้อนลูกปลาเนี่ยดักเอามันง่ายกว่าอยู่แล้วครับมันก็เสี่ยงด้วยเสี่ยงว่าที่ดักมันจะหายนะผมดักมา3หลังหายเกลี้ยงเลยครับเมื่อไวๆเนี่ยเอาไงดีอะทีนี้ตอนเป็นไหนดีวะลองไอ้ลองเล็กๆนี่ก็ได้ โอ้ หักเลยแม่งมาหักอะไรตอนนี้วะกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มเลยนี่ตะปูมันหลุดนะตรงเนี้ยไม่เป็นไรครับก็พยายามจะใส่โดนไอ้หน้าดินก็แล้วกัน จะงอมจะหักนะไม่เอาแล้วตรงนี้มันแคบไปกลับที่เก่าดีกว่า กูก็วนไปวนมาอยู่เนี่ยแหละ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อีก สองตัวครับผม กระดีหนึ่งตัว ปลาหมอตัวหนึ่ง สองตัวครับผม ไซส์หยกปลาอีกแล้ว พวกเองเดินกลับราวกันได้แล้ว นู่น เป็นพันๆ ตัวเลยครับ เอา กลัว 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 อ้าว นั่ง นั่งให้ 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 พวกเองเดินไป ไปแล้ว ได้ไหมนี่ สองตัวก็ได้ ไม่เป็นไร ไซส์หยกปลาอีกแล้วครับผม ทำไมได้แต่ปลาหมอไซส์หยกปลาก็ไม่รู้ ช่วงนี้ <laughs> นี่ครับ ไซส์หยกปลาครับผม โอเคครับ จะมืดแล้ว พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เหนื่อยด้วยแหละ ผมว่าก็พอได้อยู่นะครับ ราวๆ น่าจะประมาณ 30 ตัวน่าจะได้นะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบไซส์หยกปลาทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยมีทั้งกระดี่ทั้งปลาหมอนะที่เป็นไซส์หยกปลานะครับ ส่วนไซส์ปักเบ็ดปลานี่ก็น่าจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ไปละ ใกล้มืดแล้วครับ